พี่น้องครับ แม่สอด อุ้มผางไปเบิดส่งใส่กลับไปส่งวันนี้ไม่อยากขายรถนะครับ แต่ว่าน้องเขาก็อยากได้นะครับ วันนี้ เรามาส่งที่จังหวัด จังหวัดตากอำเภอ อำเภออุ้มผาง แต่ว่าน้องเขาเนี่ยลงมาที่แม่สอดนะครับ ไปดูกันพี่พี่พี่น้องผมก็อยากขายปันไหนเรารถคันนี้ แต่ว่าก็ด้วยความเห็นใจกันเนาะเราเขาก็อยากน้องก็อยากได้รถนะครับ ซึ่งราคา ถูกมากแล้วก็สวยมากนะครับ ผมจะเอาไปใช้แต่น้อง อยากได้อยากได้อยากได้เขาก็เลยตัดสินใจให้น้องเขาวันนี้น้องเขาก็กลัวมิจฉาชีพ แต่ เราก็กลัวมิจฉาชีพเหมือนกัน <laughs> เราก็เลยมาเจอกันครึ่งทางนะครับเออมาสัมภาษณ์กันวันนี้อ่ะ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่าพี่ขออนุญาตนะไม่เป็นยังไงบ้างได้เห็นรถเรียบร้อย
ครับเอ่อเห็นรถแล้วก็รู้สึกดีใจมากเลยครับรถก็สวยราคาก็ถูกครับ
อ่า อ่า
ถ้าถ้าพี่ไม่ช่วยผมก็
ไม่ได้แล้วเออนานๆพี่มาครั้งหนึ่ง
ครับมันมัน ไม่ได้ครับก็มีแต่ ราคาสามแสนขึ้นไปคือว่างบของผมก็ไม่ถึงสามแสนขึ้นไปครับโอ้
อ่า เกินกำลัง อ่าเกินกำลังน้องนะครับ
ครับครับ
เพราะว่าน้องก็หาอยู่เท่านี้ เอาไว้ใช้อุ้ยคันนี้เครื่องดี
ครับ
ดีไม่ดีกี่กิโลคิดดูแปดชั่วโมงที่พี่ขับ
หกร้อยกิโล
อ่าขับมาผ่านแน่นอนนะครับ น้องก็ไปใช้งานต่อนะครับ นี่เราสำหรับ รถที่น้องเขาเอาไปนะครับ เป็นวีโก้นะครับ เป็นสีที่ผมชอบแล้วก็น้องก็ชอบด้วย
ครับต่อไปก็ถ้า
<laughs>
ซื้อคันใหม่
ครับ
คันใหม่ได้อีกครั้งก็จะซื้อ
ครับ
จะจะช่วย
กับพี่
ช่วยซื้อกับพี่นี่แหละ
อาโอเค
เออเออ่คือ คือว่ารู้จักกันแล้วเคยเห็นกันแล้ว
ครับ อ่า
เออเชื่อใจกันแล้วครับ
มัน แถวบ้านถ้าอยากได้โทรหาพี่นะ
ครับ ครับถ้ามีก็ อยากได้ก็เดี๋ยวจะติดต่อให้เพื่อเพื่อครับ
โอเค เดี๋ยวสักวันหนึ่งเราต้องไปอุ้มผาง
ครับ ครับถ้าถ้าผมช่วยซื้อ
นะไปนอน ครับ
รถของพี่ได้อีกครั้งนี้ผมจะจะให้พี่ไปถึงที่บ้านผมครับ <laughs> ครับครับครับไปเออ
เออ ไปเดี๋ยวจะไป เราเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วจะมีมีเบอร์โทรมีอะไรกันเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ ครับครับไปนอนที่บ้านผมครับ
ไปนอนที่บ้านอ่าในน้องหนุ่มโสดอยู่นะครับเนี่ย
ครับ
อ่ามีเงินนะครับแกบอกว่าไปซื้อที่ไหน
มีเงินแต่มีเงินน้อย
<laughs> อย่างนี้ไม่ธรรมดานะครับ ซื้อสดเลยนะนี่เออเงินไม่น้อยหรอกเงินขนาดนี้ถือว่าเก่งมาก และอายุเท่านี้นะครับ มีเงินซื้อรถราคานี้ด้วยกำลังตัวเอง ทำการเกษตรแล้วก็มีเงินนี่ผมว่าเป็นคนที่ไม่ธรรมดา ผมบอกให้เลยว่าไม่ธรรมดาน้องเอาจริงๆ
<laughs> ครับ
พี่สามสิบพี่ยังเมาเหล้าอยู่เลย
ครับใช่ครับ
<laughs> อันนี้มีเงินเก็บสองแสนสามแสนนะครับนี่อาจจะเยอะกว่านั้นนะแต่ว่าถ่อมตัวนิดนึงนะ
<laughs>
<laughs> มาดูกันมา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 เอ่อ วีเอ่อวีโก้อันนี้อันนี้ใหม่รู้ไหมนี่พี่เปลี่ยนใหม่ให้ได้นี่
อ่า
พี่ว่าจะใช้เองเออแม็กไลเนอร์ใหม่ๆเลยนะกันชนท้ายใหม่ยางใหม่
ไม่ แต่ตัวท้ายก็ไม่เนาะ
จอ อืมพวกจอพวกอันนี้ไปดู นู่น
อ๋อไอจอ
จอทีวี
ไอจอนี่ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ทั้งอ๋อมันแปดพันรวมกล้อง รวมกล้องหน้ากล้องหลังข้างหลังเดี๋ยวเอาไปให้คน
กินไปสามก้าน
พวงมาลัยเนี้ยอันนี้พี่เอามาใส่เท่เฉยๆนะมันไม่เป็นแอร์แบ็กนะมันเป็นสามก้านแต่อันนี้มันสวยไงพี่อยากได้
ครับแต่ดูสวย
เออพี่อ่ามันไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเขาว่าโอ้ยรถเปลี่ยนพวงมาลัยมาอะไรอย่างงี้นะอันนี้คือเราด้วยความชอบของเราเราอยากเราไม่อยากขายนะครับแต่ว่าน้องอยากได้เบาะพี่ก็หุ้มหนังให้ใหม่ เออทุกอย่างนี้สองเกียร์นะครับนี่โฟร์วินสองเกียร์นะครับภายในนี้อันนี้สวยมากนะครับไม่มีชำรุดเลยคุ้ม คุ้มมาก เราก็เต็มใจขายให้น้อง เรามี เรา ที่จริงอ่ะไม่ได้ไม่อยากขายแต่น้องเขาเป็นคนที่อยากได้
ครับ
อ้อนวอนมาพี่ให้ผมนะตั้งแต่ก่อนปีใหม่
ครับ
เออกลัวไม่ได้รถด้วยซ้ำกลัวพี่ขายก่อน
ครับ โทร
<laughs>
โทรหาพี่บ่อยๆเลย
อ่าเขาก็เลยโทรหาพวกเราบ่อยๆบอกว่าเออพี่เมื่อไหร่มาส่งอะไรอย่างนี้เนาะอ่าแล้วเราก็เดินทางมาถึงแท้แน่นอนวันนี้ก็ขออนุญาตเดินทางกลับมหาสารคามนะครับขอบคุณน้องชายนะครับที่อุดหนุนพวกพี่นะ
ขอบคุณพี่ๆด้วยครับ
ครับผมอ่ายังไงก็
ครับ
ถ้ามีอีกพี่จะไปอุ้มผางไปนอนที่บ้านนะ
ครับ ครับถ้า ครับถ้าซื้อ ถ้าช่วยซื้อพี่ของพี่ได้อีกครั้งนี้จะให้พี่ไปถึงที่บ้านผม
ถ้ามีรถ ครับ โอเค
เพราะว่าอยากให้พี่ไปเที่ยวที่บ้านผมเลยครับ
จะไปเที่ยว อ่านะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้
ครับ
อ่ากับน้องชื่ออะไรนะ
ชื่อสมวุฒิครับ
น้องทรงวุฒินะครับอยู่อุ้มผางวันนี้มาส่งมอบวีโก้คันนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเราไปส่งรถที่ไหนฝากกดติดตามด้วยนะครับอ่าขอบคุณครับลาไปก่อนขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผม